K-MART by เคียง หรือที่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อร้านเคียง ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารพาณิชย์ยูเซ็นเตอร์ หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ประกอบการร้านสะดวกซื้อ K-MART ไปติดตามกันเลยครับ
ครับซึ่งร้านเคียงนะครับเป็นร้านธุรกิจที่ถือว่าเป็นธุรกิจร้านสะดวกที่ทั้งค้าปลีกค้าส่งที่มีชื่อเสียงและมีขนาดใหญ่พอสมควรในขอนแก่นนะครับตอนนี้เราได้อยู่กับผู้บริหารงานธุรกิจนะครับร้าน เคียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ช่วยแนะนำตัวให้กับ
ครับ
กล้องได้ไหมครับ
ครับ ชื่อกมลวัฒน์อภิชนตระกูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ครับ
ครับพี่แบงค์ครับ ทำไมถึงอ่า ประวัติของร้านเคียงเนี่ยก่อตั้งมายังไงล่ะครับ
ก่อตั้งมายังไง จริงๆก็เริ่มตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ จริงๆร้านเคียงเคียงเนี่ยเป็นชื่อคุณพ่อพี่
อืม
นะครับ ก็ เอ่อเริ่มกิจการมาน่าจะราวๆ สี่สิบปีเศษๆแล้วล่ะ
โอ้ ครับ
ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ เดิมก็จะตั้งอยู่ที่ถนนศรีจันทร์ตรงหน้าโรงแรมเจริญธานี ก็เป็นร้านโชห่วยรูปแบบโบราณเหมือนเมื่อก่อนก็ตามยุคสมัยนะครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนมาจนเป็นลักษณะซูเปอร์มาร์เก็ตติดแอร์
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งลักษณะธุรกิจก็จะเป็นทั้งค้าส่งและค้าปลีกนะครับ ค้าปลีกก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นร้านเคียงซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเคียงมินิมาร์ทที่พวกเราอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของธุรกิจค้าส่งก็จะเป็นชื่อหจกสวอนลิเคอร์นะครับ ก็เราจะค้าส่งพวก สินค้าเหล้าเบียร์บุหรี่เครื่องปรุงแล้วก็ของต่างๆที่ลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่ต่างๆในขอนแก่นนะครับก็อันนี้จะเป็นส่วนที่คนจะไม่ค่อยรู้ว่าร้านเราทำอยู่ นะครับแต่ในส่วนที่วันนี้จะพูดถึงกันก็คงจะเป็นในหน่วยของธุรกิจค้าปลีก
ครับผม
นะครับก็คือร้านเคียงมินิมาร์ท
ค่ะ
ครับ
นะครับ สาขาที่ตั้งอยู่ในมอเนี่ย ก่อตั้งมาปี สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สาม ตอนนั้น
สามค่ะ
ตอนนั้นพี่ ก็เรียนอยู่ที่มขเนี่ยแหละ เรียนอยู่ปีสามแล้ว
อ๋อ
พอดีเราก็มองเห็นว่า
โอ้
เราก็เป็นเด็กหอคนหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ในมอ
ครับ
ก็ ซื้อของเซเว่น ซื้อของร้านแถวนั้น เราก็ เราก็สังเกตว่า เออ มันก็ ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไง มันยังมีโอกาสในการ
ทำธุรกิจ
ที่ทำธุรกิจเนอะ
ครับ
สินค้ามันยังไม่ครอบคลุมกับกับความต้องการของผู้บริโภคตรงนั้นหรอก
ค่ะ
เราก็มองเห็นแล้ว พอดีประจวบเหมาะกับว่ามันมีอาคารพาณิชย์ขึ้นมาพอดี ก่อสร้างอาคารยูเซ็นเตอร์เนี่ย เมื่อ ปีสองห้าสี่สามเนี่ย สองห้าสี่หนึ่งสี่สองประมาณนี้ มันเริ่มมีโครงการจะจะสร้างขึ้นมา เราก็เลย พี่ก็เลยมาบอก
คุณพ่อ
คุณพ่อคุณแม่ว่า เอ้ยเขามีตึกอาคารพาณิชย์จะขึ้นหลังมอนะ
ครับ
ติดรั้วมอเลย สนใจไปเปิดร้านไหม ตอนนั้นเราก็ เราก็มองว่า เออ น่าสนใจ แล้ว พ่อแม่เขาก็โอเค เขาก็ยินดี
แสดงว่า
ก็
แสดงว่าพี่เป็นคนที่ริเริ่มเลยใช่ไหมครับว่าอยากที่จะเปิดหลังมอเนี่ยครับ
ใช่ครับ สาขานั้นก็เป็นคนริเริ่มเอง ก็พอคุยกับที่บ้านเสร็จปุ๊บ พ่อแม่เขาก็ไปจัดการคุยเรื่อง เช่าเรื่องเซ้งอาคารอะไรให้เสร็จ ปุ๊บก็ทำเลย ก็เริ่มทำเลย เปิดวันที่ ห้าธันวาสองห้าสี่สาม
เปิด ทันทีเลย
เปิดวันพ่อก็ก็อาจจะไม่ทันทีตอนนั้นก็
ครับ
ดำเนินการน่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนกว่าที่จะไปเช่า เช่าเสร็จกว่าจะไปวางผังวางชั้นอะไรต่างๆ กว่าของจะพร้อม ก็ ก็ถือว่าช้าอยู่ เพราะว่ามัน มัน เขาเรียกว่าไง เราก็ไม่ได้มืออาชีพขนาดว่า จะเปิดปุ๊บอาทิตย์เดียวเสร็จอย่างนี้ก็ไม่ใช่ เพราะตอนนั้นมันก็ต้องติดต่อชั้นติดต่อ อะไรต่างๆ แล้วเรื่องเตรียมคนเตรียมความพร้อมอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วอ่าในปัจจุบันเนี่ยครับก็คือมีร้านสะดวกซื้อเป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมครับเช่นเซเว่น
ใช่ค่ะ
ครับ
มีโลตัสเอ็กซ์เพรสอีก
ครับ
พี่คิดว่าในการที่จะทำธุรกิจของเราต่อไปเนี่ย
ครับ
อะไรคือจุดเด่นของร้านเคียงที่จะทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ครับ
จริงๆเราก็ จริงๆเซเว่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นของใหม่ละ เพราะว่าตั้งแต่เราเปิดน่ะเซเว่นเขาก็อยู่ตรงนั้นอยู่ละ
อ๋อครับ
ตั้งนานละ อยู่เปิดมาก่อนละ เราก็ได้ยินคนพูด มาเยอะว่า เอ้ย ร้านเคียงมันมาเปิดตรงนี้มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนวะ
<laughs> ครับ
เปิดติดเซเว่นเลยตอนนั้น
ครับผม
ก็ไม่ติดแต่ว่าก็เรียกว่าติดอ่ะ
เคียงเคียงกันครับผม
มัน ใกล้ๆกัน เขาก็คือมีคนรู้จักเขา มาบอกเราทีหลังว่า เอ้ย เมื่อก่อนเนี่ย ตอนเห็นร้านเคียงมาเปิดเนี่ย เขาคิดอย่างนี้จริงๆ เขาคิดว่า มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนวะ มันมาเปิดใกล้ๆเซเว่นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มาก็สิบเจ็ดปีละ
โอ้ใช่ครับ
เราก็ยังอยู่ได้นะครับ ก็ อาศัยยังไง เราก็ เราก็ต้องเรียนรู้ตัวเราเอง แล้วก็เรียนรู้ อืม
คู่แข่ง
คู่แข่ง ใช่ อาจจะทั้งทางตรงทางอ้อม เราก็ไม่ได้มองว่า ถามว่าเรามองเซเว่นเป็นคู่แข่งแบบทางตรงเลยไหมส่วนตัวเราก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ส่วนตัวพี่ก็ไม่ได้มองอย่างนั้นเพราะว่าพี่ก็คิดว่าโอเคมันเป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนกันแต่ว่าด้วยความต่างของตัวสินค้าตัวอะไรมันก็จะมีความต่างกันพอสมควรถ้าสังเกตนะถ้า ถ้า ลูกค้าพี่เชื่อว่าลูกค้าที่เขาใช้
บริการอยู่แล้ว
ใช้บริการอยู่แถวนั้นเขาจะรู้ว่า เวลาจะซื้ออะไรเขาจะเข้าร้านไหน
อืม
เวลาจะซื้ออะไรเข้าร้านไหนโอเคอย่างเซเว่นเขาก็ภาพลักษณ์เขาไปที่ของกินอยู่แล้ว
อืม ครับผม
เพราะว่า อ่าอย่าง สโลแกนเขาก็หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาใช่ไหมเพราะเขาพยายามจะ
อืมครับ
ให้ร้านเขาเป็นร้านที่เหมือนร้านสะดวกอิ่มไหม
อ่า
อ่าประมาณนั้นก็คือ
อืมโอเค
มีขนมมีอาหารที่แบบ ตอนเช้ารีบเร่งไปเรียนกินซื้อกินได้หรือมื้อไหนก็ช่างที่หิวอ่ะก็เข้าไปใช้บริการเขาได้รวมถึงตัวพี่เองก็ยังใช้บริการเซเว่นอยู่บ่อยๆแต่ว่า
ครับ
แน่นอนเขาก็ไม่ได้มีขายทุกอย่างใช่ไหมครับเราก็เราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะอะไรที่เราจะจะ
ใช่ครับ
เด่นได้ที่เราจะเติมเต็มได้ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเติมเต็มเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไป support เซเว่นหรือไปไปขายอะไรที่เซเว่นไม่ขายแต่เราก็มีความเป็นตัวของตัวเราเอง
อ๋อ ครับ
อยู่ด้วยครับพยายามจะนำเสนอสินค้าใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยมาให้ให้มัน น่าจะตรงใจกับกลุ่มลูกค้าเรา ครับ
ก็คือตั้งอยู่เป็นกลุ่มเจาะกลุ่มนักศึกษาอย่างนี้ได้พูดได้ไหมครับในช่วงนั้น
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ในตอนแรกๆเนี่ยกะว่าลูกค้า เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องเป็นนักศึกษา
เพราะว่าอยู่ในเขตมหาวิทยาลัย
เพราะว่ามันอยู่ติดรั้วมหาลัยเลยเนาะแต่ว่าจริงๆพอขายไปแล้วก็
ครับผม
จริงๆก็
ทุกกลุ่มเลยนะ
มันก็ทุกกลุ่มเลยมันก็มีพ่อค้าแม่ค้ามีคนมีข้าอาจารย์มีข้าราชการมีอะไรรวมอยู่ด้วยก็ก็เป็นสัดส่วนที่
ครับ อ่า
แต่นักศึกษาก็ยังเป็นกลุ่มหลักที่เราต้องโฟกัสอยู่ดี
อ๋อ ครับผม
ครับ
จุแล้วอ่า ในลักษณะของธุรกิจอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
มันมีการบริการเข้ามาด้วยเนี่ยสิ
ครับ
ซึ่งพี่มีการคัดเลือกพนักงานยังไงครับในการเข้ามายิ่งเรามีสาขาสองสาขาเนี่ยครับ
ครับ
เราจะควบคุมยังไงอะครับในการวิธีการ คัดเลือกวิธีการอบรมพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเรายังอ่อนอยู่เรายังไม่เรายังไม่พอใจกับในการ
การทำงาน
ในการบริการ ตรงนี้อ่าต้องยอมรับว่าหนึ่ง
อืม
เรายังไม่ได้มีการ ไม่ได้มีทีมที่จะแบบว่า
อ๋อ
อบรมโดยตรง
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองไว้ว่าในอนาคตเราจะต้องมีเพราะว่า เราตอนนี้เราก็มีอยู่สามสาขาที่เป็นค้าปลีกนะครับซึ่งในอนาคตภายในปีนี้อาจจะเปิดอีกสาขาหนึ่งที่อยู่ในมหาลัยนะครับแล้วก็มองในอนาคตต่อไปซึ่งแน่นอนถ้าเราไม่ทำ
อืม
อย่างเป็นระบบ มันก็จะควบคุมได้ยากแล้วก็ การบริการก็จะไม่ดีแต่ถ้า
ครับ
ถ้าเรา สามารถมีทีมงานสร้างคนขึ้นมาจากพนักงานคนไหนที่ทำงานดีเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าแล้วก็เลื่อนขั้นเข้าไปคนไหนที่
อืม
สามารถ มี skill การ ฝึก
ฝึก
เป็น
ครับผม
เป็นอ่าพินพี่เลี้ยงพนักงานใหม่ให้ได้อย่างเงี้ยเราก็จะ เราก็จะมีทีมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะฝึกให้การบริการเป็นมาตรฐานเดียวกันหรืออย่างน้อยก็ต้องใกล้เคียงกันมากที่สุด ครับ
งั้นอ่านับตั้งแต่วันที่พี่เริ่มเข้ามาบริหารธุรกิจเนี่ยครับมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับในการทำงานเลยครับ
อุปสรรคเหรอครับก็
ครับ
จริงๆก็เป็นเรื่องของคนเนี่ยแหละ
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องของคน
โดยส่วนมากจะเป็นการบริหารพนักงาน
พนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็ ถ้าพูดตรงๆพนักงาน ที่อยู่ใน ใน งานประมาณเนี้ยเขาก็จะหมุนเวียนบ่อย พอหมุนเวียนบ่อยปุ๊บมันก็ทำให้เราต้องมา มาฝึก
ควบคุม
คอย train ใหม่
ต้อง
คอยคอย train ใหม่ซึ่งบางที
เรื่อย
พอเริ่มเป็นแล้วก็อ่าเปลี่ยนย้ายไปเข้าเข้าออกออกกลับมาก็เยอะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
กลับมาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ทำให้บางที มันไม่ต่อเนื่องงานกว่าจะฝึกคนขึ้นมาได้ฝึกมาปุ๊บไปไปละออกละอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆทำให้เนี่ยอย่างที่เราถามเราก็คงรู้สึกว่าบริการมันอาจจะไม่ค่อยดีนักใช่ไหมถึงมาถามก็อันนี้ก็ต้อง
ครับ
ก็เป็น เป็นส่วนเป็นข้อหนึ่งที่ยอมรับว่าเรามองเห็นว่าควรจะต้องปรับปรุง ครับ
ครับอ่า พี่ สำหรับพี่นะครับพี่คิดว่าการที่เป็นผู้บริหารที่ดีอะครับในแบบแบบฉบับพี่เนี่ยต้องเป็นผู้บริหารยังไงครับ ที่เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเดินก้าวหน้าจนถึงสิบเจ็ดปีนะครับกิจกรรมเคียงเนี่ย
เอ่อ จริงๆแล้วเราทำธุรกิจเราก็อยากให้ธุรกิจมันยั่งยืนเนาะไม่ได้แบบว่าเปิดมา ตามกระแสปีสองปีแล้วเราก็เปลี่ยนธุรกิจไป
ครับ
เราก็แต่ส่วนหนึ่งคือเราโชคดีตรงที่ว่า เราได้ทำในสิ่งที่เรา สนใจสิ่งที่เรารักแล้วครอบครัวพ่อแม่สนับสนุนแล้วเขาก็มีฐานธุรกิจมาให้แล้วส่วนหนึ่งมันก็เลย อาจจะว่าเป็นแต้มต่อสักหน่อยในการที่จะมาทำตรงนี้เพราะว่ามันมีฐานอยู่แล้วส่วนหนึ่งส่วน ที่มองไว้ก็คืออยากจะให้ธุรกิจเนี่ยหนึ่งคืออยู่ได้แล้วก็เติบโต
ครับ
เติบโตไปพร้อมกับทีมงาน ที่ ที่มีศักยภาพสูงขึ้น หมายถึงว่า ธุรกิจเราโต ทีมงานพนักงานเราก็อยากจะให้โตไปด้วยตามธุรกิจก็คือ มีการพัฒนาคนแล้วก็ผลักดันให้เขาถ้ามีความสามารถก็ต้องมีเลื่อนตำแหน่งงานให้เขาให้เขาได้ให้ชีวิตเขาดีขึ้นไปด้วย
อืม เป็นเหมือนถึงเป็นแรงจูงใจในการทำงานอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับในการทำธุรกิจเนี่ยก็คือต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการชักจูงทางการวางแผนด้านทางธุรกิจอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับก็นี่อาจจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้กิจการเคียงเนี่ยอยู่จนถึงทุกวันนี้และถือว่าเป็นประสบผลสำเร็จในระดับต้นๆของขอนแก่นก็ถือว่าได้นะครับวันนี้นะครับพวกผมขอขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สถานการณ์ปัจจุบัน สวอต แอนาลิซิส สำหรับจุดแข็งของร้าน คือ หนึ่ง มีการสำรวจและเพิ่มสินค้าใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า สอง ความหลากหลายของสินค้า ทำให้รองรับความต้องการที่หลากหลายได้ สาม เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีขนาดใหญ่ สำหรับจุดอ่อนของร้าน คือ หนึ่ง การบริหารพนักงานยังทำได้ไม่ทั่วถึง สอง พนักงานมีการหมุนเวียนบ่อย ทำให้คุณภาพด้านการบริการยังไม่คงที่ สำหรับโอกาสของร้าน คือ หนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้แหล่งที่พักอาศัยของกลุ่มนักศึกษา สอง ตั้งอยู่บนเส้นทางที่มีคนสัญจรไปมามากมาย สาม รสนิยมของลูกค้าที่ชอบสินค้าราคาถูกมากกว่าห้างร้านปกติ และอุปสรรคของร้าน คือ หนึ่ง สถานที่ตั้งอยู่ใกล้กับคู่แข่ง หรือเซเว่นอีเลฟเว่น สอง คู่แข่งที่มีตลาดเดียวกันมีจำนวนมากในบริเวณนั้น
กลยุทธ์ทิศทางและวัตถุประสงค์ แน่นอนนะครับว่าทุกองค์กรธุรกิจอยากจะมีทิศทางแบบเจริญเติบโตไปข้างหน้า K-MART by เคียงก็เช่นเดียวกัน โดยมีทิศทางดังนี้ หนึ่ง การเจาะตลาด ทางร้านจะเน้นกลุ่มลูกค้าหลักซึ่งเป็นนักศึกษาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดึงลูกค้าจากคู่แข่งโดยการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการ โดยการเพิ่มตัวเลือกของแต่ละสินค้าเข้าไป สอง การพัฒนาสินค้า จะมีการก่อตั้งหน่วยงานที่จะควบคุมดูแลคุณภาพของบริการ และจะมีการขยายของสาขาเดิมให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เพื่อรองรับจำนวนผลิตภัณฑ์ใหม่และเพื่อความสะดวกของลูกค้า สาม การพัฒนาตลาด จะมีการเปิดสาขาใหม่เพื่อรองรับผู้ใช้ที่จะเพิ่มขึ้น โดยจะมีการจัดตั้งสาขาใหม่ฝั่งกังสดาลในอนาคต สี่ การขยายตลาดแบบหลากหลาย ร้านจะอยู่ในรูปแบบการรวมตัวไปข้างหน้า หรือการเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ซึ่งจะทำให้ธุรกิจเติบโต สำหรับวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับ หนึ่ง วัตถุประสงค์ด้านการเงิน ร้านต้องการเพิ่มยอดขายในทุกๆปี สอง วัตถุประสงค์ด้านการตลาด การรักษาลูกค้าเก่า คือกลุ่มของนักศึกษาเดิม และการสร้างลูกค้าใหม่ คือกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง หรือน้องๆเฟรชชี่ที่เข้ามาพักอาศัยในรั้วมหาวิทยาลัย และข้อ สาม วัตถุประสงค์ด้านสังคม ทางร้านได้มีการสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นบ่อยๆ ครั้ง และจะสนับสนุนกิจกรรมดีๆ ต่อไปครับ
การแบ่งส่วนการตลาด ตลาดเป้าหมาย และการวางตำแหน่งทางการตลาด การแบ่งส่วนการตลาด เคี้ยงมีกิจการร้านค้าอยู่สองรูปแบบ คือ ร้านค้าปลีก และร้านค้าส่ง โดยร้านค้าปลีกจะมีการแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มนักศึกษา และกลุ่มบุคคลทั่วไป ในส่วนของร้านค้าส่งนั้น ก็จะมีการแบ่งลูกค้าออกเป็นสองพวกเช่นเดียวกัน แต่จะแบ่งเป็น หนึ่ง ลูกค้าแบบผู้ว่าจ้างจัดงาน และ สอง ลูกค้าแบบผู้ค้าปลีกรายย่อย ตลาดเป้าหมาย ทางผู้ประกอบการได้มีการมาสังเกตการณ์ที่ร้านค้าอยู่บ่อยๆ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลว่าลูกค้ามาจากคนกลุ่มไหน และสินค้าประเภทใดที่ควรนำมาทำตลาด การวางตำแหน่งทางการตลาด ร้านต้องหาจุดขายและโน้มน้าวใจลูกค้า ซึ่งร้านเคียงก็ได้วางตำแหน่งทางการตลาดไว้ดังนี้ สรุปได้คือ สินค้าที่มีราคาถูกกว่าและมีความหลากหลายของสินค้านั่นเอง สินค้าและแบรนด์ เดิม K-MART by เคี้ยง มีชื่อว่าเคี้ยงมินิมาร์ท เหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนชื่อนั้น เป็นเพราะผู้ประกอบการได้เห็นว่าชื่อร้านยังดูไม่ทันสมัย และยังแสดงความเป็นร้านเคี้ยงไม่ดีพอ จึงเปลี่ยนชื่อร้านจากเคี้ยงมินิมาร์ทเป็น K-MART และยังเติมท้ายต่อด้วยว่า by เคี้ยง เพราะจะทำให้ลูกค้ารู้ว่านี่คือร้านเคี้ยงเจ้าเดิม เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ร้านได้ทำการจัดจำหน่าย ประกอบด้วยหลากหลายสายผลิตภัณฑ์ ได้แก่ เครื่องใช้ในครัวเรือน อาหารทั้งแบบแห้งและกึ่งสำเร็จรูป ซึ่งมีทั้งอาหารของสัตว์และอาหารของคน ยาสามัญประจำบ้านทั่วไป อาหารเสริม เครื่องสำอาง เครื่องเขียน และเสื้อผ้า
การกำหนดราคา K-MART by เคี้ยง ใช้กลยุทธ์ในการตั้งราคาตามหลักจิตวิทยา หรือ Psychological Pricing โดยส่วนมากเป็นการลงท้ายราคาด้วยเลข ห้า หรือเลข เก้า เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าสินค้านั้นมีราคาถูกมากกว่าที่อื่น หรือถูกมากกว่าปกติ ด้วยเหตุที่ร้านเน้นที่กลุ่มนักศึกษา การตั้งราคาจึงเป็นไปตามความพึงพอใจในการซื้อของลูกค้า ซึ่งแน่นอนว่านักศึกษาอย่างเราต้องชอบสินค้าที่มีราคาถูกมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่าย เนื่องจากร้านเป็นร้านสะดวกซื้อ ดังนั้นช่องทางการจัดจำหน่ายจะเป็นทางตรงคือผู้ผลิต จัดจำหน่ายต่อผู้บริโภคหรือลูกค้าโดยตรง ในกรณีนี้ผู้ผลิตคือผู้ให้บริการ ซึ่งก็คือร้านเคียงนั่นเอง การติดต่อสื่อสารและโน้มน้าวใจ ถึงจะเป็นร้านสะดวกซื้อ แต่ด้วยความที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้นการสื่อสารและการโน้มน้าวใจลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยมีดังนี้
การส่งเสริมการขาย ร้านก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นสินค้าอยู่เรื่อยๆ ซึ่งจะวางไว้เป็นกลุ่มๆ เฉพาะสินค้าที่จัดโปรโมชั่น และการใช้พนักงานขาย มีการให้พนักงานแนะนำข้อมูลสินค้าให้แก่ลูกค้า ส่งเสริมมารยาทในการปฏิบัติต่อลูกค้าของพนักงาน
ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมาถามว่าอ่าพี่คะของอยู่ตรงไหนคะตรงนั้นพี่ก็จะส่วนมากพี่ก็จะแนะนำโซนว่าเพราะว่าสินค้ามันจะอยู่ในโซนใครโซนมันอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นของใช้ผ้าอนามัยก็จะฝั่งนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหาว่าสินค้าชิ้นไหนลูกค้าไม่รู้จักพี่ก็จะเดินแนะนำไปเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ค่ะประมาณนี้
การสนับสนุนส่วนผสมทางการตลาด สำหรับการให้บริการลูกค้า ก็จะมีการให้ข้อมูลสินค้าแก่ลูกค้า และการดูแลเรื่องการรับ เปลี่ยน หรือคืนสินค้า
แล้วเวลาเขามาเปลี่ยนอย่างเงี้ยอ่าบางทีถ้าสินค้ามันมันหักการชำรุดมาแล้วหรือว่าเขาแกะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถให้เปลี่ยนได้นอกจากว่าสินค้าน่ะมันจะมีตัวที่แบบว่ามันมันยังมันยังไม่โดนแกะกล่องแต่แต่รู้ว่าโดนซื้อผิดอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่ก็ให้เปลี่ยนได้
สำหรับภายในองค์กร เจ้าของร้านมีการเข้ามาดูแลร้าน และอบรมพนักงานเกี่ยวกับมารยาทและวิธีปฏิบัติต่อลูกค้า
ก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องมารยาทในการการรับลูกค้าการ take care ลูกค้าเหมือนกัน ก็จะบอกว่าลูกค้าหาอะไรก็ต้องวิ่งต้องต้องใส่ใจต้องต้อง ต้องรีบหาให้ลูกค้าค่ะประมาณนี้